เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สวัสดีครับแฟนเพจของ PostToday นะครับนี่คือรายการ Big Talk Big Story นะครับกับพวกเราทีมข่าว PostToday เจอกันทุกวันนะครับช่วงเย็นๆประมาณหกโมงกว่าๆนะครับปกติวันนี้ผมก็จะมีแขกมานั่งร่วมพูดคุยในรายการนะครับ กับคุณวิษณุบ้างกับคุณเกลี้ยงบ้างนะครับแต่วันนี้เนี่ยพิเศษหน่อยนะครับเพราะว่ามีเรื่องที่ด่วนๆกันเข้ามา ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่คุณลิซ่า อ่าแบ็คพิงค์ติดโควิดนะครับที่ประกาศสดๆกันเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ว่ามันก็เกี่ยวพันกับเรื่องโควิดนี่แหละนะฮะเกี่ยวพันกับเรื่องสถานบันเทิงสถานบริการที่ทางศบคเขาก็ยังไม่ได้อนุญาตให้เปิดได้นะครับแต่ปรากฏว่า มันก็มีข่าวออกมาเยอะ ว่ามีสถานบันเทิงหลายแห่งในกรุงเทพ แล้วก็ต่างจังหวัดด้วยมีการลักลอบเปิดมีการเปิดบริการแบบโต้รุ่งก็มีอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็เลย ติดต่อคนนี้เลยครับคนดังนะครับมือปราบหลายๆที่นะครับคุณสิระเจนจาคะนะครับเป็นสสกทมของพรรคพลังประชารัฐแล้วก็ท่านก็เป็นประธานคณะกรรมาธิการการ กฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนของสภาผู้แทนราษฎรด้วยมาพูดคุยเรื่องนี้นะครับสวัสดีครับคุณสิระครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ วันนี้เห็น ไปแถลงข่าวที่สภาว่า มีสถานบันเทิงสถานบริการเนี่ย ลักลอบเปิดกันแบบเย้ยฟ้าท้าดินแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายไอ้ตรงนี้เป็นข้อมูลที่ได้รับการร้องเรียนมาใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาส่งคลิปมาให้ดูครับแล้วก็ เอ่อบอกว่ามันอยู่ห่างกับ เอ่อสตชสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยแค่ข้ามถนนมา
อืม ครับ แต่ก่อนหน้านี้คุณสิระได้ยินข่าวลักษณะนี้มาบ้างไหมว่ามีสถานบันเทิง อ่าลักลอบเปิดหรือว่าแอบเปิดโดยที่ทางรัฐบาลทางสบคยังไม่ได้อนุญาตได้ข่าวมาบ้างไหมครับ
มีครับมีครับอ่าผมก็ไปไปตรวจแล้วไปไปก็พอรู้ผมไปก็ปิดนะครับ
อืมครับ หมายถึงว่า พอเคยไปตรวจสถานที่จริงมาแล้วด้วยใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็ไปสามทุ่มเขาไล่ปิดหมดเลยครับ ครับก็ทำ
สามทุ่มนี่
ถนนข้าวสารนี่เนี่ยครับ
อืม สามทุ่มนี่เป็นเวลาที่เขาไม่อนุญาตให้ขายเหล้าให้ขายแอลกอฮอล์แล้วนะฮะ ปิดนี่คือปิดปิดไฟเลยหรือว่าปิดอะไรฮะ
ก็ ร้านที่เราเป้าหมายเนี่ยเขาเขาให้ปิดร้านเลยครับ
ครับ อืม
มีคนร้องเรียนมาว่าเขากลัวว่ามันจะเป็นคลัสเตอร์ใหญ่นะครับเอ่อก็เลย ก็ พาทีมคณะกรรมการไปไปไปดูนะ
ครับ ในฐานะที่เป็นผู้แทนในฐานะที่เป็นประธานกรรมาธิการเองคุณคุณสิระห่วงปัญหานี้มากน้อยแค่ไหนฮะ
คือห่วงห่วงสองด้านนะ ด้านที่ผู้เกี่ยวข้องกับ วงการบันเทิงเนี่ยนะครับกลางคืนเนี่ยนะครับเราก็ห่วงเขานะนะครับห่วงเรื่องของการทำมาหากินนะครับเรื่องของธุรกิจ นะครับเรื่องความเป็นอยู่นะครับ ในคนในวงการนะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งก็เราก็ห่วง คนที่ไปใช้บริการ นะครับ แล้วก็ไปรวมกันที่เยอะไม่มีมาตรการ ควบคุมนะครับก็จะกลายเป็นคลัสเตอร์
ครับ
ใหม่นะครับแล้วก็กลายเป็นว่าครั้งที่แล้วเนี่ย
อืม
คนไม่กี่คนเองนะ ที่ที่ทองหล่อใช่ไหมฮะ น้อยกว่านี้น้อยกว่าที่เห็นในคลิปนะ กลายเป็นว่าประเทศชาติเราเนี่ย บาดเจ็บล้มตายไปเท่าไหร่อ่ะ เตียงเตียงเตียงก็ไม่มี นะครับก็จากสาเหตุไอ้คลัสเตอร์สถานบันเทิงเนี่ยนะครับ ครับ
ครับ อืม
งบประมาณเราหมดไปโอ้โหผมว่าหลายหลายแสนล้านนะไอ้ไอ้ไอ้รอบรอบห้าเนี่ยใช่ไหม
ครับ อืม
รอบห้าเนี่ยแล้วก็จากจากสถานบันเทิงเนี่ย นะครับเราเราเข้าใจเราเราเราเห็นใจนะครับกับผู้ประกอบการหรือว่า เอ่อคนทำงานนะครับหรือคนในวงการนะครับแต่ครั้งที่แล้วเนี่ย ประเทศเราในบาดเจ็บไปเยอะนะ
ครับ
อย่างที่ผมต้องซื้อโรงมาเตรียมให้กับคนหลักสี่ นะครับเพราะไม่มีเตียงที่เข้าไปรักษา เอ่อไม่สามารถจะเข้าสู่เอ่อการรักษา ขั้นพื้นฐานได้นะครับต้องไปนอนตายที่บ้านอย่างเนี้ย นะครับ
ครับ
เราผมว่าถ้าหากว่าบอกว่า ความจำเรายังดีอยู่เนี่ยถ้าไม่ความจำที่สั้นเนี่ยนะ มันเจ็บปวดมากนะคลัสเตอร์ สถานบันเทิงเนี่ยครับ
อืม เห็นมีผู้ประกอบการสถานบันเทิงหลายๆแห่งก็ไปยื่นหนังสือที่ทำเนียบเหมือนกันเขาบอกว่าเขาก็เดือดร้อนอยากให้ทางรัฐบาลเร่งเปิดเร็วๆต่างจังหวัดเองก็มีการเรียกร้องอยากให้เปิดเร็วๆไอ้ตรงนี้มันจะ คุมกันยังไงฮะว่าถ้าเปิดเร็วแล้วก็เปิดแล้วไม่มีการดูแลมันจะไม่กลับมาเป็นคลัสเตอร์ใหม่เหมือนอย่างที่คุณสิระห่วงอีก
คือ ผู้ประกอบการที่ก็มาหาผมเหมือนกันนะครับ ผมก็ให้ให้คำแนะนำไปนะครับแต่ก็ยังบอกว่า ผู้ประกอบการก็รับปากว่าจะทำมาตรฐานไม่ว่าจะเช็คใช่ไหมแล้วก็ทำตาม ไม่ให้มีการแพร่เชื้อเนี่ยแต่ผมบอกว่าทั้ง ผู้ประกอบการเนี่ยมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ใช่ไหมจะควบคุมยังไงนะครับ
ครับ
ผมผมเชื่อว่าทุกคนอยากจะทำให้ให้ดีที่สุดนะครับแต่เราจะ ควบคุมยังไงครับนะครับ
อืม ครับ เห็นทาง สบคเองบอกว่า วันศุกร์นี้จะมีการพิจารณาเรื่องนี้เหมือนกันว่าจะผ่อนผันให้เปิดได้หรือไม่ตามที่สถานประกอบการเรียกร้องตรงนี้อยากจะฝากอะไรถึงสบคบ้างไหมครับ
ก็ให้คำนึงถึงคลิปที่เห็นนะ นะครับว่ามันควบคุมได้จริงไหม นะครับนี่ขนาดลักลอบนะถ้าเปิดถูกกฎหมายเนี่ย มันจะเป็นลักษณะไหนใช่ไหมปัจจุบันเนี่ย ที่บอกว่าร้านอาหารนะครับ เอ่อมีมีดนตรีเล่นได้นะครับ และห้ามขายสุราสุราเนี่ย ผมก็เห็นเอ๊ะทำไมเด็กนี้นิยมเอาแก้วพลาสติกมากันนะ
ครับ
เอ่อร้านหรูๆนะใช้แก้วพลาสติกกันแก้วแก้ว ไม่ไม่ใสอะนะหลังสามทุ่มนะ เอ่อนะกลายเป็นว่าโหเดี๋ยวนี้รสนิยมของร้านอาหารแพงๆเนี่ย กลายเป็นแก้ว
แก้พลาสติก
แก้วพลาสติก
อืม
แก้วกระดาษมั่งใช่ไหมมันกลายเป็นแปลแปลว่าอะไรอ่ะมีมีการขายสุราไหม
ครับ
เอ่อแล้วก็ผมไปไปเที่ยวผมไปไปต่างต่างจังหวัดมาที่หนึ่งนะครับเอ่อก็เป็นดนตรีเนี่ย จนผู้กำกับไปกับผมเนี่ยทนไม่ได้เลย สั่งปิดเลยนะ
อืม
เป็นร้านอาหารนั่งนั่งเนี่ย นะมีดนตรี นะครับเป็นดนตรีเล่นพอถึงมืดๆหน่อยเมาแล้ว ลุกขึ้นเต้นกันก็รวมกลุ่มกันไม่มีการเอ่อคำนึงถึง โรคเอ่อโควิดเลยนะครับ
ครับ
สติสตังค์มันหมดอ่ะถ้าถ้า
อืม
ถ้าโดนกินเหล้าไปนะครับ
ครับก็ไปเห็นมากับตาเหมือนกันว่าเออมันมีจริงที่เขาร้องเรียนมาเนี่ยก็แสดงว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วในต่างจังหวัดอย่างที่คุณสิระบอกว่าไปเห็นมากับตาตำรวจก็อยู่ในพื้นที่ด้วย
แล้ว ก็สั่งปิดเลยวันนั้นบอกว่าพอพอปิดเลยอ่าเหตุผลว่าเขาไปกับตาไงท่านผู้กำกับนะไปกับผมเนี่ย
อืม ครับ
นะ
ก็ก็แสดงว่าปัญหานี้มันก็เกิดขึ้นทั่วประเทศแหละไม่ใช่ว่าเกิดที่อ่าสำหน้าสำนักงานตำรวจแห่งชาติอย่างที่คุณสิระบอกอย่างเดียวมันก็เกิดขึ้นแล้วหลายๆที่ถ้าเป็นอย่างนี้
ครับ โห ผมว่า ทุกที่แต่ว่า ตรงนี้มันเราเราเห็นเป็นเรื่องของธุรกิจแต่ตรงนี้มันก็อันตรายนะ คือ
ครับ
พอเปิด ให้ รวมตัวกันได้เนี่ย เลี้ยงรุ่น หลักสูตรต่าง
ครับ
ๆนะ โหเละเละกว่าที่เห็นอีก
อืม
นะผมผมผมไม่อยากเดี๋ยวจะส่งคลิปให้ดู
ครับ
นะ อ่าแล้วถามว่า มันคืออะไรกันน่ะพอพอเหล้าสุรา เข้าไปแล้วมันยับยั้งอะไรกันไม่ได้ละสติสตังใช่ไหม
ครับ
อืมมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจเอ่อบันเทิงอย่างเดียวนะ การจัดเลี้ยงรุ่นเลี้ยงสัมมนาอย่างเงี้ยนะหนักกว่าอีกนะ
อืม ต้องเข้าใจว่าปัจจุบันนี้โควิดยังไม่ หมดไปจากบ้านเรานะฮะวันหนึ่งยังติดสี่ห้าอ่าสี่ห้าสี่ห้าพันอยู่ เสียชีวิตก็เยอะ
ครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วสภาผ่านเงินกู้ไปสองรอบนะสี่แสนกับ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 เท่าไหร่กับล้าน หลักล้านหนึ่งใช่ไหม เพื่อจะเพื่อจะมาเรื่องของโควิดเนี่ยนะครับ ถ้ารอบหกรอบห้ารอบหกเกิดถ้ารอบใหม่เกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น ก็จะกู้ใหม่แล้วหาว่ารัฐบาลบริหารไม่ดี ตอนแรกเนี่ยรัฐบาล เป็นที่หนึ่งของโลกนะรัฐบาลชุดเนี้ย ในการควบคุม การแพร่เชื้อเชื้อโควิดเนี่ย พอสถานบันเทิงระบาดปุ๊บไปโทษโทษรัฐบาลเลย นะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลต้องให้ดูให้ดีนะครับและให้ข้อสังเกตอย่างนะ พอสถานบันเทิงเปิดเนี่ย จะมีลักลอบ แรงงานต่างด้าวมาเต็มไปหมดเลย เพราะเขาต้องใช้คนถูกไหมฮะ ใช้คน เกี่ยวกับเอ่อวงวง วงการเนี้ยใช่ไหมกับการต้องทำงาน ตอนนี้ชายแดนเนี่ยทะลักมา
ครับ
เพราะว่า เราเตรียมพร้อมที่จะเปิดสถานบันเทิงกัน
อืมครับ
ใช่ไหมอ่าตรงนี้แล้วถามว่าพอเป็นแรงงานเถื่อนเนี่ย มีการตรวจเช็คไหม นะจริงอยู่ บอกว่าคนไทยเข้าไปเที่ยวเนี่ยนะ ตรวจก่อนเข้าแต่ แรงงานต่างด้าวที่ผิดกฎหมายล่ะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ก็ให้ให้คุณคุณคุณเอ่อเอ่อนักนักเที่ยวนะพึงระวังด้วยว่าการรักสนุกแค่แค่แค่ไม่กี่ชั่วโมงนะ แล้วก็ไปอยู่กับคนเยอะๆเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงนะครับ นะ
ครับ
แล้วก็พอพอถ้าถ้าติดจริงแล้วก็ไปติดที่บ้านอีก
อืม
ใช่ไหม
ครับ
ครอบครัวอีกครอบครัวไม่ได้เที่ยวไม่ได้กินด้วยเพื่อนร่วมงานล่ะ ใช่ไหมสังคมที่ตัวเองอยู่ที่ไม่ได้ไปเที่ยวด้วยเนี่ยเขาก็ลำบากด้วยแถม
อืม
เงินจะต้องไปรักษา เข้าเงินภาษีคนทั้งประเทศแล้วก็ไม่ได้เที่ยวกับพวกพวกเขาด้วยนะ
ครับ
ใช่ไหม
อืม
มันกลายเป็นว่าเงินที่บอกว่าเก็บภาษีกับคนทั้งประเทศซึ่งซึ่งไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับวงการบันเทิงไม่เกี่ยวกับ
ครับ ครับ สัญญาณอาจจะมีปัญหา ครับ คุณสิระยังอยู่ยังอยู่ไหมครับ สวัสดีครับ อ่า เสียงค่อนข้างจะมีปัญหารายการสดก็อย่างนี้นะครับ เอาเป็นว่า ครับ
นะ
ครับยังอยู่นะฮะ
แรกไปดูแลเรื่อง อยู่ครับอยู่ครับ
ครับ
ได้ยินไหมครับ
อ่าต่อ
ได้ยินไหมครับ
ต่อครับต่อครับ
ครับ ครับได้ยินไหมครับครับ ฮัลโหล
อ่าต่อเลยครับอ่าคุณสิระว่าต่อเลยครับ
ครับครับครับ ได้ยินไหมครับ ผม ผมได้ยินชัดเจนนะครับครับคือเงินภาษีของ
อ่า ครับ ก็อาจจะมีปัญหานิดหน่อยเพราะว่าคุณสิระกำลังเดินทางอยู่นะฮะอยู่บนรถ
ครับ
วันนี้ เราก็ใช้ระบบซูมคุยกัน นะครับยังอยู่นะครับคุณสิระครับ
ใช่ไหมครับ
คุณสิระยัง
ครับผมครับครับผมครับครับ
ครับ
ถูกไหมครับ
ทีนี้ หลักของคณะกรรมาธิการเนี่ยรู้แล้วว่ามีการลักลอบเปิดการเกินเวลาบ้างขายสุราเกินเวลาบ้างในส่วนของกรรมาธิการเนี่ยจะมีส่วนช่วยรัฐบาลในเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ
อย่างเห็นได้ชัดว่ามีการละเมิดกฎหมายเนี่ยนะต้องไปดูว่า เอ่อผิดกฎหมายอะไรแล้วก็ผู้บังคับใช้กฎหมายผู้รับผิดชอบเรื่องนี้ มี
ครับ
มีส่วนเกี่ยวข้องให้เขาเปิดได้หรือไม่นะแล้วเขา
ครับ
เขาทำเป็นตะกร้าเปิด นะมีคนรับผลประโยชน์ไหม ถึงได้มีการมองไม่เห็นเราละเว้นนะครับ ไม่บังคับใช้กฎหมายนะครับ
ครับ
ครับ
อืมก็จะเชิญจะเชิญใครนะเห็นมีข่าวบอกว่าจะเชิญทางท่านผบตรมาชี้แจงใช่ไหมครับ
ท่าน ใช่ครับเพราะมันจริงๆแล้วจะไอ้คือเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย เดินข้ามถนน ไป
ครับ อืม
เนี่ยมันใกล้จริงมันปลายจมูกเราเนี่ยหรือว่าเจ้าของธุรกิจเส้นใหญ่ใหญ่ก็ต้องมาสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับนะครับ
ครับ อ่า ที่อื่นๆด้วยใช่ไหมไม่ใช่เฉพาะบริเวณนั้นอย่างเดียวที่อื่นๆที่ได้รับการร้องเรียนก็จะไปดูด้วยใช่ไหมฮะ
ที่ ถ้ามีนะครับแจ้งมาเลยนะครับเพราะว่าผมผมมีคณะกรรมการเราเนี่ยมีคณะทำงานเรื่องนี้อยู่เรื่องเอามาแก้ไขเรื่องเรื่องสถานบันเทิงอยู่ครับครับ
ครับ
ครับมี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 คณะทำงานที่ที่ไปตรวจสอบนะครับครับ
โอเคก็ วันนี้ ครับก็ ถ้าประชาชนทั่วประเทศแล้วกันนะฮะเห็นว่าสถานที่ไหนเปิดเกินเวลาหรือว่ามีการลักลอบเปิดก็แจ้งมาที่กรรมาธิการได้นะคุณสิระนะครับ
ครับ ครับผมครับครับ
ครับครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยนะครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมครับ
สวัสดีครับ คุณสิระเจนจาคะนะครับสสกรุงเทพมหานคร ของพรรคพลังประชารัฐนะฮะ อ่าวันนี้ท่านเป็นกรรมาธิการ การ กฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนะครับ ที่เราคุยวันนี้ที่เราเชิญคุณสิระมาพูดคุยเนี่ยก็เพราะว่า ช่วงบ่ายๆวันนี้ก็เห็นว่าคุณสิระเนี่ย ไปแถลงข่าวที่รัฐสภาว่าได้รับการร้องเรียนว่ามีการเปิดสถานบันเทิงกันแบบ มีมีคลิป ออกมาแฉนะครับคนที่เข้าไปเที่ยวในสถานบันเทิงซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับคุณสิระว่าอย่างนั้นนะฮะ ก็มีการ ดื่มกินกันอย่างเมามันมีการเต้น ตามคลิปนะครับก็เห็นภาพว่ามีการเต้นกันอย่างเมามันซึ่ง ก็เป็นมีความห่วงใยนะฮะว่าการไปรวมตัวกันมากๆแบบนั้นไม่มีแมสไม่ได้ปิดหน้ากากอนามัย มีการตรวจ หรือเปล่า สำหรับคนที่ไปเที่ยวผู้ไปใช้บริการเนี่ยว่า มีการติดเชื้อโควิดไหมอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นความห่วงใยนะครับผมก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่ว่าจะได้มีการนำมาพูดคุยกันเพราะว่าปัญหานี้เนี่ย ก็มีการพูดถึงกันเยอะนะครับ ช่วงหลังๆนี้ ก็เราก็เห็นว่าการติดเชื้อโควิดในบ้านเราเนี่ยก็ยังมีอยู่ ถือว่ามียังมีอยู่เยอะด้วยนะครับสถานการณ์รายวันการติดเชื้อนี่ก็ยังสูง หลัก สี่ห้าพัน ต่อวันนะครับผู้เสียชีวิตก็ สี่สิบห้าสิบ นะครับกรุงเทพมหานครก็ถือว่าเป็น สถานที่ติดเชื้ออันดับหนึ่ง ของประเทศนะครับอย่างวันนี้เนี่ยที่ศบคประกาศออกมาก็เจ็ดร้อย สี่ สามสิบสี่ราย นะครับ ที่ติดเชื้อนะในกรุงเทพมหานครเนี่ยอันดับสองก็จังหวัดสงขลานะครับอันดับสามอ่าสงขลานี่สี่ร้อยยี่สิบหกอันดับสองของประเทศนะครับนครศรีธรรมราชเนี่ยสองร้อยเก้าสิบ ถือว่าเป็นอันดับสามของประเทศนะครับอันดับสี่ก็เชียงใหม่สองร้อยสี่สิบห้าแล้วก็อันดับห้าก็สุราษฎร์ธานีนะครับไล่กันไปห้าจังหวัดในภาคใต้ก็ยังถือว่าติดอันดับท็อปสิบนะครับที่มีผู้ติดเชื้อสูงสุดของประเทศ นะครับ อ่าแล้วก็ มีจังหวัดที่ศบคบอกว่า มีพบผู้ติดเชื้อแบบมีแนวโน้มสูงขึ้น ถือว่ามีความน่าเป็นห่วงนี่มีอยู่ห้าจังหวัดนะครับ จังหวัดที่ศบคประกาศออกมาก็คือเชียงใหม่เชียงรายลำพูนพิษณุโลกและก็สิงห์บุรีนะครับ อ่าก็ถือว่า น่าห่วงอย่างที่อย่างที่พูดไว้แล้วก็คลัสเตอร์ใหม่ก็ยังเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับมีทั้งคลัสเตอร์ตลาดนะครับ คลัสเตอร์โรงงานแล้วก็สถานประกอบการคลัสเตอร์แคมป์คนงาน นะครับ คลัสเตอร์โรงเรียนแล้วก็สถาน ศึกษา อันนี้กระจายไปทั่วประเทศเลยนะครับเป็นคลัสเตอร์ที่ทางสบคได้รวบรวมไว้นะครับแต่ว่าคลัสเตอร์โล สถานบันเทิงนี่ยังไม่มีนะครับเพราะว่าสถานบันเทิงหรือว่าสถานประกอบการเนี่ย ปัจจุบันนี้ทางสบคเองก็ยังไม่อนุญาตให้เปิดนะครับแต่ที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนี่ยอาจจะเปิดโดยที่ไม่ได้ขออนุญาตไง หรือว่า เปิดโดยที่มีการลักลอบเปิดหรือ เขาบอกว่าไม่ใช่สถานบันเทิงแต่อาจจะเป็นร้านอาหาร ที่มีดนตรีสดเล่นได้เขาก็จะอ้างเป็นแบบนั้นนะครับว่าเป็นร้านอาหารมีดนตรีเล่นได้ก็ขายเหล้าได้ขายแอลกอฮอล์ได้แต่ว่า ไม่เกินสามทุ่มก็ต้องเลิก ตามมาตรการของทางราชการกำหนดนะครับแต่ว่าที่คุณสิระบอกว่า สถานสถานที่บางแห่งก็ มีแก้วที่ อ่าสีทึบๆนะครับก็จะไม่รู้ว่าถ้ารินน้ำไปแล้วเนี่ยจะเป็นแอลกอฮอล์หรือว่าเป็นเป็นน้ำอัดลมก็ได้หรือว่าเป็นน้ำเปล่าก็ได้นะครับบางแห่งก็มีการสั่งอาหาร สั่งแอลกอฮอล์ไว้เยอะๆนะครับพอใกล้สามทุ่มแล้วก็ดื่มกินกันไป หลังสามทุ่มสี่ทุ่มห้าทุ่มก็ถือว่าไม่ได้ซื้อจากร้านอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเสียงที่เขาสะท้อนออกมา ว่ามันเป็นแบบนี้ นะครับ ดังนั้นเนี่ยในวันศุกร์นี้ก็ต้องรอลุ้นนะครับว่าทางสบคชุดใหญ่ จะพิจารณาผ่อนปรนให้มีการเปิดสถานบันเทิง หรือสถานบริการต่างๆได้หรือไม่ตามที่ผู้ประกอบการร้องขอนะครับ ก็ต้องรอฟัง การพิจารณาของสบคชุดใหญ่ นะครับในวันในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ว่าถ้ามีการผ่อนปรนตามตามที่มีการร้องขอก็โอเคว่าหลังจากนี้สถานบันเทิงก็จะเปิดได้อย่างถูกกฎหมาย ไม่ต้องมีกรอบอะไรมา ปิดกั้นนะครับเพียงแต่ว่าเขาก็เป็นห่วงว่าเปิดแล้วก็อย่าให้เป็นคลัสเตอร์ใหม่ การคุมการตรวจคนที่เข้าไปเที่ยวก็ต้องตรงตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขกำหนด ทุกประการนะครับไม่เช่นนั้น เกิดคลัสเตอร์ใหม่ขึ้นมาเหมือนกับครั้งแรกๆมันก็จะกลายเป็นปัญหา วัวพันหลักแก้กันไปอย่างเงี้ยไม่มีที่สิ้นสุด นะครับ ก็ต้องถมงบประมาณไปจำนวนมหาศาลกับการรักษาพยาบาลอีก ก็ก็ต้องฝาก หลายๆส่วนนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้พิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบคอบก็แล้วกัน นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเรา ก็มาคุยกันในเรื่องสถานบันเทิงสถานบริการที่ มีเป็นประเด็นข่าวอยู่วันนี้ก็แล้วกันนะครับพรุ่งนี้ถ้ามีประเด็นร้อนๆอะไรเกิดขึ้นในสังคมเราก็จะนำมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้รายการ Big Talk Big Story กับพวกเราทีมข่าว PostToday นะครับ หมดเวลาลงแล้วนะครับขอขอบพระคุณแฟนเพจทุกท่านที่ติดตามเรานะครับแล้วก็ติดตามเราได้ทุกวันช่วงเย็นๆหกโมงกว่าๆนะครับกับพวกเราทีมข่าว PostToday วันนี้ลานะครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story